สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับรายการคุยสบายสไตล์สพร
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้พบกันเช่นเคยกับรายการคุยสบายสไตล์สพรกับครูกิฟสุรารักษ์นะคะ พบกันเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสิบนาทีทางสถานีวิทยุศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เอฟ เอ็ม เก้าสิบสอง ค่ะ หรือคุณผู้ฟังสามารถฟังสดและย้อนหลังกับรายการของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต นะคะ มีคุณผู้ฟังท่านไหนที่เคยเข้ามาในพื้นที่ภายในกระทรวงศึกษาธิการบ้างไหมเอ่ย เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ คงเคยมีโอกาสเข้ามา ก็จะทราบว่าพื้นที่ภายในกระทรวงศึกษาธิการค่ะ เป็นพื้นที่ของวังเก่า แล้วก็มีสถานที่สำคัญ มีพื้นที่ที่น่าสนใจอยู่หลายจุด จนครูกิฟอยากจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักกับสถานที่สำคัญเหล่านี้ด้วย เริ่มต้นกันวันนี้กับที่แรกเลย นั่นก็คือพิพิธภัณฑ์การศึกษาไทยของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ มีจุดเด่นอันดับแรกเลยก็คือเป็นตัวอาคารที่มีอายุเก่าแก่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปีค่ะ ซึ่งกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานเรียบร้อยแล้วภายในพิพิธภัณฑ์จะมีการจัดแสดงความรู้นิทรรศการและมัลติมีเดียต่างๆ รวบรวมหลักฐานทางโบราณคดีด้านการศึกษาไว้จำนวนมาก มีห้องจัดแสดงวิวัฒนาการการศึกษาไทยเริ่มตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงอยุธยาเลยนะคะ ใครที่เข้ามาชมพิพิธภัณฑ์นี้แล้วเข้ามาไม่ถึงห้องห้องหนึ่งที่เรียกว่าห้องลายสือไทยเนี่ยถือว่ายังมาไม่ถึงพิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ เนื่องจากว่าห้องลายสือไทยเป็นต้นแบบพยัญชนะไทยในสมัยพ่อขุนรามคำแหงนะ แบบที่เด็กๆทุกคนเคยเรียนวิชาประวัติศาสตร์มาก็จะทราบประวัติศาสตร์ตรงนี้ดีนะคะ ซึ่งได้โปรดเกล้าให้สลักอยู่บนศิลาจารึกเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก หลักศิลาจารึกตัวนี้ค่ะ ได้ประมวลสาระความรู้สะท้อนประวัติความเป็นมาและวิวัฒนาการของอักษรไทย ให้คนไทยได้ชื่นชมรากฐานความเป็นไทยที่พัฒนามาจนถึงปัจจุบันด้วยไฮไลท์ต่างๆตัวนี้แหละจึงทำให้ครูกิฟอยากให้คุณผู้ฟังได้เข้ามาเยี่ยมชมนะคะ ถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากจะแนะนำซึ่งสถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้ที่ครูกิฟอยู่เนี่ยเป็นผู้ดูแลพิพิธภัณฑ์ตัวนี้อยู่ ยินดีมากๆเลยหากคุณผู้ฟังจะเข้ามาเยี่ยมชม สามารถติดต่อผ่านหน่วยงานของเรามาได้นะคะ มีเจ้าหน้าที่มีน้องๆเจ้าหน้าที่ห้องสมุดแล้วก็บรรณารักษ์รวมถึงคุณครูจะคอยดูแล ถ้าเกิดติดต่อผ่านหน่วยงานเข้ามานะคะ หรืออาจจะ walk in เข้ามาก็โทรศัพท์หาครูกิฟตามแพลตฟอร์มที่เคยให้ไว้ก็ได้ เราก็จะไปแนะนำให้กับท่าน แล้วก็พาชมพิพิธภัณฑ์นี้ได้นะคะ พิพิธภัณฑ์การศึกษาไทยจะตั้งอยู่ที่อาคารราชวัลลภวังจันทร์เกษมกระทรวงศึกษาธิการนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้เป็นหน่วยงานการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการวันนี้ค่ะ ก็มีอีกสองสาวจะมาเล่าถึงห้องต่างๆ ที่อยู่ภายในพิพิธภัณฑ์ให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังมีไฮไลท์อยู่ทั้งหมดเจ็ดห้องเดี๋ยวให้น้องน้ำแข็งกับน้องน้ำหวานได้เล่าให้คุณผู้ฟังลองฟังก่อนเผื่อจะนึกภาพตามแล้วอยากเข้ามาเยี่ยมชมนะคะ เชิญน้องทั้งสองคนเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ ชื่อน้ำแข็งค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่สถาบันส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมการเรียนรู้นะคะ ซึ่งภายในพิพิธภัณฑ์การศึกษาไทยเนี่ย ห้องแรกนะคะ ห้องจัดแสดงจินดามณีนะคะ เป็นหนังสือแบบเรียนเล่มแรกของไทยที่มีอายุมากกว่า สามร้อย ปีเลยนะคะ เป็นการบันทึกความรู้และเล่าเรียนของคนไทยนะคะ ความรู้จากตะวันตกและตะวันออกนับตั้งแต่เข้ามาบรรจบเป็นแผ่นดินสยามหนังสือเรียนไทยฉบับนี้เป็นการบันทึกวิชาความรู้ต่างๆที่ได้รวบรวมสั่งสมและถ่ายทอดเป็นมรดกภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นนะคะ ภายในห้องที่หนึ่งเนี่ยยังมีห้องที่เรียกว่าคัมภีร์ใบลาน ซึ่งบันทึกเรื่องราวหลักธรรมคำสอนทางประวัติศาสตร์ พระพุทธศาสนา ตำรา และตำรากฎหมายนะคะ ต่อมาสมุดไทยหรือสมุดข่อยใช้บันทึกเรื่องราวความรู้ต่างๆเป็นตำราเรียนอย่างจินดามณี ตำราการแพทย์ วรรณคดี และประวัติศาสตร์ และอย่างสุดท้ายของห้องที่หนึ่ง คือสมุดฝรั่ง เป็นสมุดที่ชาวสยามติดต่อกับชาวต่างชาติตะวันตกมากขึ้น ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้รับเทคโนโลยีด้านการพิมพ์สมัยใหม่ วิชาความรู้ของไทยและสากลจึงได้ถูกบันทึกและตีพิมพ์ด้วยอักษรไทยบนกระดาษ ซึ่งสมุดฝรั่งในปัจจุบันคือสมุดที่เราใช้อยู่เนี่ยแหละค่ะ
ต่อมานะคะ ห้องที่สองเนี่ยนะคะจะเป็นห้องสมุดเฉพาะและเพื่อส่งเสริมการอ่านที่เปิดให้ทุกท่านได้เข้ามาศึกษาหาความรู้ มีบรรยากาศอันน่าภาคภูมิและสงบ ได้รวบรวมหนังสือหายากซึ่งได้รับพระราชทานให้จัดพิมพ์ในโอกาสพระราชพิธีสำคัญ พระราชนิพนธ์ หนังสือเอกสารสำคัญทางด้านการศึกษาจำนวนมาก เช่น พระราชบัญญัติการศึกษา ระเบียบและแบบแผนการศึกษา หลักสูตร คู่มือครูและแบบเรียนค่ะ
ต่อมาคือห้องที่สามนะคะ คือห้องจัดแสดงวิวัฒนาการการศึกษาไทยตั้งแต่สมัยสุโขทัยและอยุธยานะคะ ทราบกันไหมว่าศิลาจารึกในยุคสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชแห่งราชอาณาจักรสุโขทัยโปรดเกล้าให้สลักบนจารึกศิลาเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ทำให้คนไทยมีอักษรไทยที่ใช้บันทึกเรื่องราว เหตุการณ์และสืบทอดวิชาความรู้มากกว่า สามร้อย ปีมาแล้ว ลายสือไทยซึ่งเป็นต้นแบบพยัญชนะไทยโดยได้ประมวลสาระความรู้ สะท้อนประวัติความเป็นมา และวิวัฒนาการของอักษรไทย ให้คนไทยได้ชื่นชมรากฐานความเป็นไทยที่พัฒนามาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
แล้วก็มาต่อด้วยห้องที่สี่นะคะ เป็นห้องการศึกษาไทยในต้นสมัยรัตนโกสินทร์ สมัยต้นรัตนโกสินทร์เป็นช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูบ้านเมือง สร้างให้เหมือนสมัยบ้านเมืองดี และบรรจงสร้างศิลปะวิทยาการทั่วทุกด้าน ทั้งการจัดระเบียบการปกครอง ชำระพระราชกำหนดกฎหมาย สังคายนาพระไตรปิฎก โดยเฉพาะรัชกาลที่สองมีความรุ่งโรจน์ทางศิลปะวัฒนธรรมอย่างยิ่ง และจัดเป็นยุคทองของวรรณคดีไทย การเล่าย้อนอดีตครั้งนั้น และการตกแต่งภายในห้องนี้นะคะ ด้วยเนื้อหาและภาพที่ดึงดูดความสนใจ ผู้ชมจะได้ความรู้และความเพลิดเพลินอย่างเต็มอิ่มค่ะ
ต่อมานะคะเป็นห้องที่ห้า เป็นห้องการศึกษาไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ รัชกาลที่เจ็ดและรัชกาลที่แปด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงส่งเสริมการศึกษาของราษฎรตั้งแต่ระดับพื้นฐาน ทรงจัดเป็นหนึ่งในหกประการที่เป็นนโยบายสำคัญในการบริหารราชการแผ่นดิน ทรงประกอบพระราชกรณียกิจด้านการศึกษาหลายประการ เช่น เสด็จพระราชดำเนิน พระราชทานปริญญาบัตรแก่บัณฑิตผู้สำเร็จการศึกษาในระดับอุดมศึกษา และเป็นการพระราชทานปริญญาบัตรเป็นครั้งแรกของสยามในรัชกาลที่เจ็ด ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะ
ห้องที่หกนะคะ ห้องราชสกุลมหิดลกับการศึกษาจนถึงปัจจุบัน ข้อความจากจดหมายพระบรมราชชนกในรัชกาลที่เก้า มีไปยังนายสวัสดิ์แดงสว่าง นักเรียนผู้ได้รับพระราชทานทุนส่วนพระองค์ไปศึกษาวิชาแพทย์และสาธารณสุขศาสตร์ที่สหรัฐอเมริกาและอินเดีย ต่อมาศาสตราจารย์นายแพทย์สวัสดิ์แดงสว่างได้กลับมาตอบสนองพระเดชพระคุณประกอบอาชีพพัฒนาด้านการแพทย์และสาธารณสุขของไทย เป็นทั้งกรรมการทุนอนันทมหิดลในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงก่อตั้งขึ้น ด้วยทรงพระอนุสรณ์ถึงสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช เลือกเฟ้นผู้มีคุณสมบัติไปศึกษาเล่าเรียนในต่างแดนเพื่อกลับมาทำประโยชน์ให้แก่เพื่อนมนุษย์สืบไปค่ะ
และก็ห้องสุดท้ายนะคะ ห้องที่เจ็ด ห้องเสนาบดีผู้มีคุณาปการนะคะ การพัฒนาการศึกษาไทยนอกจากพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์แล้ว ยังมีบุคคลสำคัญ ผู้มีคุณาปการต่อการศึกษาหลายท่าน เช่น สมเด็จพระบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ รัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการท่านแรก หม่อมราชวงศ์เปียมาลากุล หม่อมหลวงปิ่นมาลากุล ห้องนี้จะแสดงพระราชประวัติของเจ้านายและประวัติของบุคคลที่คนไทยพึงจารึกในพระคุณ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านแรกจนถึงท่านปัจจุบันรวมทั้งหมด หกสิบหก ท่านค่ะ
ขอบคุณน้องทั้งสองคนมากที่วันนี้มาให้ข้อมูลนะคะ ห้องต่างๆภายในพิพิธภัณฑ์การศึกษาไทยให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกัน สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์การศึกษาไทยค่ะ สามารถเข้ามาศึกษาได้ที่พิพิธภัณฑ์การศึกษาไทยนะคะ ตั้งอยู่เลขที่ สามหนึ่งเก้า อาคารราชวัลลภกระทรวงศึกษาธิการ ถนนราชดำเนินนอกแขวงดุสิต เปิดให้บริการให้เข้าชมฟรีในวันและเวลาราชการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ติดต่อผ่านทางรายการคุยสบายสไตล์สพลก็ได้ สุดท้ายนี้ครูกิฟและทีมงานต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ